มีดกับมักแตงมักฝามาอัดแล้วก็สั่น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 เนาะทุกคนแล้วสั่นแล้วมันจะได้อะไรว่าได้ทางไหนสิขาดหมด เป็นไปได้เหรอทุกคน ไง จุกกรูจุกกรู นี่เนาะทุกคนแล้วเราก็ได้ไปเอามักแตงกับมีด จะมา พิสูจน์บางเนาะมันสิเป็นไปได้ว่าอ้าวบัดนี้มันก็บ่ท่าซอยหยาดซอยเส้นซอยซาตัวแล้วเอาเข้ากับมีดแล้วก็สั่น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 แล้วก็จะทำพิธีสั่นเขย่ามันให้มันขาดเป็นชิ้นเปียงๆปะเลียงเปียงป้างเลย ว่าได้ถ้วยสิแตก สั่นไปสั่นมาถ้วยแตกนี่บ่ได้ได้ ทุกคนว่าสิออกไก่หรือออกปลาหรือออกน้ำเต้า ให้ทุกคนเบิ่งได้เฮาจะบ่เบิ่งได้ทุกคนได้อะเป็นจังได๋ เป็นบ่ ขาดเปรียงจอยลอยจอยลายเลยเป็นบ่ ว่าแล้วนะ เป่าเออเป่าแล้วมันก็ดับบัดนี้แล้วก็จูดจูดแล้วมันก็ติดเอ้ยเออ ทุกคนจุดเทียนผ่านควันเทียน เป็นไปได้ป่ะทุกคนนะ อ่ะจุกกรูจุกกรู ทุกคนแล้วเราก็ได้ไปส่องเทียนมาแล้ว หลักวิสารพระภูมิ หวังว่าจะบ่มีแนวตามมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจูดแล้วเนาะแล้วก็สิเป่า แล้วก็จะจูด มันสิเป็นไปได้บ่อย่ามาเตือนกันนะปกติเราก็จะจูดจำโคนแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะกระเป๋านะทุกคนแบบนี้ จูดพันควัน จับตาเบิ่งเด้อทุกคน เดี๋ยวมันคือบ่ได้มันต้องได้ทุกคนมันต้องมันมันช้ำช้ำแล้วหอมจุ เออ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 โอ้โหนะ เอาบิ๊กมาแล้วก็มาทาถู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 ใส่แขนเสื้อทุกคนว่าได้ถูไปถูมาไฟออก ว่าแม่นแล้วก็มาหมุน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 นะทุกคนหมุน มันเป็นไปได้ปะทุกคน ฮะ อ่ะจุกกรูจุกกรู บอกว่าทุกคนถูใส่แขนถูไปถูมาแล้วมันสิเกิดแหงโน้มถ่วงเนาะเราดึงมันจะมันจะมีอ่ำแหงดึงดูดเข้ากันพราบเลย บ่เสือก็เป็นตาเสือเลยทุกคนถูเนาะทุกคน ค่อยคิดว่าแห้งถูโดนซ้ำใดแหงเกิดแหง ดึงดูดหลายขึ้นเนาะทุกคน ทุกคนเสือปะหลังจากนั้นเขาก็จะมาหมุนเนาะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อึ้งอึ้งจับตาเบิ่งดีๆเด้อมันจะมันจะติ้วใส่กันเด้อมันสิติ้วใส่กันได้ทุก
Hello, it's me.
ตักเอาตักบ่วงเอาตักด้านนั้นมันสิไปได้กับปีนสันละบอเออจะเป็นเขาจะ เอามาทุบทุกคน มันก็มาตักกิน ฮะนี่เราเข้าใจผิดมาตลอดวันนี้ทุกคน ว่าบ่วงนั้นเราตักด้านผิดมาตลอดวันนี้ความเป็นจริงแล้วเขาเจ้าให้ทุบทุกคน เออเป็นไปได้ปะทุกคนนะ จุกกรูจุกกรู
Oi, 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 oi.
ทุกคนเราก็ได้ทุบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลองกินเบิ่งนะมันสิตักได้บ่ นะจ๊ะ ทำไมมันหน้าตาแปลกๆวะบักยมทุกคนบักยม มาเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ากลายเป็นอยู่ไฮ่อยู่นาซะบัดนี้โอ้ทุกคนมันตักได้เลยทุกคน อืมมันมันก็ตักได้ดีอยู่เลยทุกคน อืม แต่กูว่า แบบเก่าดีกว่า